สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งบักไฟ บ้านยายโอจะสุกแล้วสุกแล้วดกดกพุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อดกคือหยังเนี่ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ กดไลค์ค่ะกดไลค์ดกบ่พี่น้องดกบ่ ดกแท้ๆพุ่นน่ะ มีทุกกิ่งค่ะมีทุกกิ่ง ดกคักดกแน่ ค่ะเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ดกบ่พี่น้องดกบ่ หวานหวานค่ะเพีย หอยฮอดกิ่งข้างล่าง หวานคือหยังเนี่ย ขึ้นน่ะ วันนี้มาอัปเดตมะไฟสุกแล้วจ้าสุกแล้วสุกแล้วแต่ก่อนท้ายน้อยดิบเนาะ ที่นี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ดกคักดกแง ดกสุปีจ้ะต้นเนี่ย เหลืออยู่ต้นเดียวขอหล่อ อีกต้นนึงตายแล้ว คุณน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ มะไฟสุกจ้า หน่วยบ่ใหญ่แต่หักหวานหวานพี่น้อง คุณน่ะมีทุกงาทุกกิ่งจ้ะ ดก ดกคัก เป็นตั้งแต่เพียตั้งแต่ต้นข้างล่าง ขึ้นไป คุณน่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินบักไฟสุกน้ำกันจ้าดกหลาย ปีนี้ก็สิได้แจกข้าเจ้าอีกแล้วว่าเนี่ยสุปีก็ แจกข้าเจ้ากินกะบ่ได้ขายดอกค่ะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ให้เพิ่นกินน้ำ บักไฟหวาน บักไฟค่ะ บักไฟ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มะไฟสุกแล้วค่ะ บ้านยายโอจ้า บ้านยายโอ สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง มา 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 มากินนำกันจ้า ดกคักดกแน่ แต่ยังบ่ทันได้หวานดีปานใดจ้ะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งพอดีเลยค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งหวานเจี๊ยบ ดกซุปีจ้ะต้นนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย เอาแต่อันขี้ไก่มาโรยอ้อมต้นซื่อๆ เอาขี้ไก่มาโรยอ้อมต้นซื่อๆ จ้ะ ดกดก หวานพร้อม ปีหน้าว่าสิหาปุ๋ยมาใส่อยู่ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง <coughs> โอ้ย เสียงกะแหบกะแห้ง ฝนตกดีหลาย กลางคืนก็เริ่มหนาว มาเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งบักไฟนำกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ถ่ายบักไฟให้กันเบิ่งค่ะ <laughs> คลิปนี้กะยายโอกะจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เอาของแซ่บๆ มาให้กันเบิ่งค่ะ สวัสดีจ้า